รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนเรามีเวลาจำกัดในการดำเนินชีวิต แต่ถามว่าก่อนจะตายคุณจะทำอะไร ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย ถึงจะตายในสนามรบมันก็เป็นเกียรติสำหรับเรา มันเป็นหน้าที่เพื่อส่วนรวมและหน้าที่ที่ดีที่สุด เราไม่ได้สูญเสียเปล่า ที่เราสูญเสียไปเราทำเพื่อประเทศ ผมถือว่าผมโชคดี ผมโชคดีมากๆ ที่ในความโชคร้ายของผมเนี่ยยังมีความโชคดี ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ที่ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจารึกไว้ในแผ่นดินกับดิฉันวรัญสุดาการุญยทัศน์ค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวของทหารหนุ่มท่านหนึ่งค่ะผู้ที่เติบโตมาด้วยความยากลำบากจึงทำให้เขาอยากมีอาชีพที่ดีที่สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้และอาชีพที่เขาใฝ่ฝันนั่นคือการรับราชการทหารค่ะและเมื่อเขาสามารถเป็นทหารได้อย่างที่เขาใฝ่ฝันและเขาได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ชาติในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดที่ทำให้เขาต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างไปค่ะและบุคคลที่ดิฉันกำลังพูดถึงนี้คือร้อยตรีต่วนอัมรันกูโซะเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันเลยค่ะ
ร้อยตรีต่วนอัมรัน กูโซะ อดีตพลทหารประจำกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 5 จังหวัดปัตตานี ซึ่งปฏิบัติหน้าที่คุ้มครองพระสงฆ์ ครู ดูแลชาวบ้าน และลาดตระเวนตรวจความเรียบร้อย ต้องประสบกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จนต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง จากเหตุการณ์ระเบิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2552 เชื่อว่าหากใครได้เจอกับเหตุการณ์เช่นนี้เข้ากับตัวเอง คงต้องหมดกำลังใจและรู้สึกว่าสูญสิ้นทุกอย่างในการดำเนินชีวิต แต่นั่นไม่ใช่กับร้อยตรีต่วนอัมรัน ที่นอกจากจะไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตาแล้ว เขายังพยายามลุกขึ้นสู้ด้วยหัวใจแม้ในวันที่ไร้ขา ยิ่งไปกว่าการกลับลุกขึ้นมาสู้เดิน เขายังได้นำเรื่องราวความเจ็บปวด และการก้าวข้ามฝันร้ายนั้นมาถ่ายทอดเป็นตัวอักษรกับหนังสือที่มีชื่อว่า ไม่มีขาใช่ว่าไม่มีลมหายใจ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้คำนิยมแก่หนังสือเล่มนี้ด้วยครับ ร้อยตรีต่วนอัมรันกูโซะคือบุคคลที่แสดงให้เห็นถึงการไม่ยอมแพ้ และยืนหยัดด้วยหัวใจที่ควรยกย่อง การร้อยเรียงตัวอักษรของเขาบอกเล่าเรื่องราวของชีวิต ความรู้สึก และความคิด เพื่อให้ผู้อ่านสัมผัสกับประสบการณ์ของชายคนหนึ่งที่เติบโตมาด้วยการดิ้นรนและต่อสู้ชีวิตตลอดเวลา เมื่อเข้ารับราชการเป็นทหารอาชีพ เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างอดทนและเสียสละ เพื่อดูแลปกป้องประชาชนและประเทศชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถ หนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่แค่การบันทึกเหตุการณ์ในชีวิต แต่คือตำราการต่อสู้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งของเขา
ผมเกิดที่จังหวัดนราธิวาสนะครับผมจำความได้ตอนที่ ผมเริ่มโตแล้วเข้าไปที่โรงเรียน บ้านตลิ่งสูงอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสก็บางทีก็เข้าโรงเรียนปี2ปีบางทีก็ไม่ถึงเดือนเหมือนกับว่าชีวิต คล้ายๆชีวิตเร่ร่อนนะครับผมก็เลยเริ่มที่จะ หาหนทางในการประกอบชีวิตแต่เล็กๆก็เลย กลับบ้านก็หาเศษเหล็กเศษ ขยะอะไรไปขายเพราะว่าจะมีรถมาซื้อของเก่าตอนนั้นอยู่ที่ โรงเรียนตาฟิยะสลามิยะห์ครับที่อำเภอ ศรีสาครนะครับจังหวัดนราธิวาสก็ไปอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณสัก4 ปีครับตอนนั้นก็อายุครบ21 ปีตามกำหนดเกณฑ์ทหารเนี่ยเมื่อตั้งใจแล้วอยากจะเป็นทหารอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองและสามารถเลี้ยงตัวเองได้ในระดับหนึ่งผมก็เลยสมัครก็เลยได้เป็นทหารอย่างสมดังใจครับ
หลังจากใช้ชีวิตในวัยเด็กด้วยการโยกย้ายที่อยู่บ่อยๆอย่างไร้จุดหมายอยู่อย่างนั้นหลายปี จนเมื่อถึงกำหนดเกณฑ์ทหาร นายต่วนอัมรันก็ไม่ลังเลที่จะขอสมัครเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ เพราะเชื่อว่าการได้เข้าเป็นทหารนั้น ตนเองย่อมสร้างประโยชน์และตอบแทนคุณของแผ่นดินได้บ้างไม่มากก็น้อย ด้วยความแน่วแน่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะรับใช้ชาติ ในที่สุดต่วนอัมรันก็ได้เป็นทหารสมใจ
ผมก็เลยไปเป็นทหารอยู่ที่ค่ายยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีครับสิ่งที่ผมได้จากการเป็นทหารก็คือความพร้อมเพรียงครับความเป็นระเบียบวินัยความเสียสละอดทนซึ่งตอนนั้นก็มีเพื่อนที่รุ่นผมไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามเพราะว่าตอนนั้นเหตุการณ์ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ รุนแรงมากขึ้น ถามว่ากลัวไหมมันก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าผมเองก็เป็นทหารแค่2 ปีหลังจากนั้นผมก็เป็นคนธรรมดาแล้วครับคืออยากจะช่วยเหลือเท่านั้น ในสิ่งที่ เราทำได้อะครับไม่ได้ไปลบไม่ได้ไป สร้างความเกลียดชังหรือว่าอะไรเงี้ยอยากไปทำ หน้าที่ของชายชาติทหารที่แท้จริง ก็เลยตัดสินใจว่า หลังจากนี้ไปชีวิตผม อะไรจะเกิดกับชีวิตผมผมก็ต้องยอมรับแล้วก็ ต้องสู้กับมัน วันนั้นเป็นวันที่29 มกราคมปี52พอไปถึงที่เกิดเหตุมันเป็นเพิงอะครับ เป็นเพิงร้านสังกะสีเก่าๆอยู่ริมถนน พอไปถึงที่นั่นก็ตามระเบียบคือเราต้องตรวจสอบบริเวณรอบๆมันรู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากจะไปที่อื่น และอีกครึ่งชั่วโมงก็จะมีเพื่อนผมมาสับเปลี่ยนกำลัง ในระหว่างที่รู้สึก มันไม่ค่อยสบายตัวแล้ว อยากจะไปอยากจะไปอยากจะไปมาก สักพักความคิดเหล่านั้นมันดับวูบไป เสียงระเบิดดังขึ้นตูมขึ้นมา คือ มันรู้สึกมันโกลาหลหมดเลย แต่ช่วงล่างผมรู้สึกชาแล้ว ผมเอามือยันพื้นนั้นดูขาไปยกตัว กดดูตัวเองกดว่าขาขาดแล้ว ขาขวานี่แบบกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ขาซ้ายนี่เละหมดเลยครับเลือดก็ออกอะไร ตอนนั้นบอก จากใจเลยแบบ ทำใจไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่อย่างนี้สิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่แบบนี้
คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ถือว่าเป็นบทบาทครั้งสุดท้ายของทหารกล้า ผู้ที่ต้องการปกป้องผืนแผ่นดิน เพื่อสร้างความสุขสงบในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของร้อยตรีต่วนอัมรัน เรื่องราวของเขายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเขาอีกมากมาย เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราจะติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ร้อยตรีต่วนอัมรันรู้สึกเจ็บปวดและสิ้นหวังเป็นอย่างมากค่ะ แต่เขาได้รับกำลังใจจากหลายคนหลายหน่วยงานรวมถึงกองทัพที่เป็นต้นสังกัดของเขาโดยตรง ซึ่งไม่เคยทอดทิ้งให้เขารู้สึกเดียวดายค่ะ เขาผ่านความเจ็บปวดและฝันร้ายเหล่านี้ไปได้อย่างไร เราไปรับฟังจากปากชายชาติทหารคนนี้กันเลยค่ะ
ช่วงที่แบบเจ็บสุดๆของชีวิตชนท้อสุดๆของชีวิตก็ช่วงนั้นนะครับ ช่วงที่15วันกับการรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาจากนั้นก็ส่งตัวผมไปที่รักษาตัวต่ออยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ซึ่งตอนนั้นแผลก็ติดเชื้อครับหมอก็เลยตัดส่วนที่เนื้อมันตายเนื้อมันเน่าเนื้อมันที่แบบมันใช้การไม่ได้ แต่บอกตัวว่าเครียดนะครับ เครียดมากๆของชีวิต เพราะว่าวันๆนึง คำถามมันจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายในชีวิตว่า ผมยังไม่ตายผมกลายเป็นคนพิการแล้วชีวิตผมจะเอายังไงจะมีงานไหมทำงานอะไร แล้วยังไงต่อชีวิตการดำเนินชีวิตมันต้องเริ่มต้นใหม่ จากการที่เราเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองกลับ มานั่งวีลแชร์ ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรา ต้องเริ่มต้นใหม่หมดแล้วตอนนั้นปัญหาทางออกมันไม่มีตอนนั้นไม่ปรึกษาใครก็คิด ฆ่าตัวตายนะครับเป็นความคิดที่โง่นะครับเป็นความคิดที่โง่แต่สำหรับผมตอนนั้นคือความคิดที่ดีที่สุด สำหรับคนมีสติมันคือความคิดที่โง่โง่มากๆ เพราะว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่นาน ทางวอร์ดนะครับย้ายผมไปอยู่ที่ตึกมหาวชิราลงกรณ์ซึ่งเป็นตึกกระดูกตึกผู้ป่วยและการสนามก็ไปแรกๆตอนนั้นก็มีเพื่อนที่โดนระเบิดด้วยกันก็มาถามมาพูดคุยให้กำลังใจอะครับ ไปโดนที่ไหนมาโดนอะไรก็เล่าจากนั้นก็เราเริ่มที่จะสร้าง กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ที่นั่นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลยครับเพราะว่า มีประชาชนที่ เป็นจิตอาสาแล้วก็ มาพูดคุยให้กำลังใจสู้ๆนะอะไรเงี้ย แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีอะ คำพูดเหล่านี้มันเหมือนกับมันสร้างพลังให้กับเราอะ ทางกองทัพบกเยียวยาชีวิตร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยและการซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นซึ่งตอนนี้ผมต้องขอบพระคุณกองทัพบกมากๆที่เห็นคุณค่าความสำคัญในสิ่งที่เราทำอยู่สร้างให้เราแบบ มีกำลังใจมากขึ้นที่จะยอมรับความจริงกับสิ่งที่เป็นอยู่
นอกจากกำลังใจจากคนรอบข้างและหน่วยงานต่างๆแล้ว อีกหนึ่งกำลังใจซึ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ต่วนอัมรันได้กลับลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งก็คือ การได้มีโอกาสเข้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระราชดำเนินมายังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อมอบถุงพระราชทานและเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม นี่เองจึงเป็นแรงผลักดันให้เขากลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง
คือสิ่งที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันที่1มกราคมปี53อะครับ ท่านก็เสด็จมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มาเยี่ยมแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจทุกเตียงเลยพระองค์ท่านก็ตรัสแบบเป็นกันเองแล้วมีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกมาเลยรู้สึกปลื้มปิติแล้วรู้สึก เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นต่อผมมากๆผมก็เป็นคนต่างจังหวัดเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งอะครับที่อยากจะทำหน้าที่ เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ตัวเล็กๆจะทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่อะครับ ซึ่งผมได้ทำมาแล้วแล้ว กำลังใจที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์ท่าน ผมเองก็ไม่อาจที่จะต้องการนู่นต้องการนี่หรือว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ แค่ท่านมาพูดคุยแล้วก็แบบได้เห็นพระองค์ท่านอยู่ใกล้ๆอ่ะ แค่นี้หัวใจผมก็พองโตแล้ว
ความหวังอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของต่วนอัมรันคือการกลับมามีขาทั้งสองข้างที่สมบูรณ์อีกสักครั้งด้วยเหตุนี้เมื่อได้รับการติดต่อจากศูนย์สิรินธรและมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งได้ติดต่อมาตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ทรงห่วงใยเมื่อครั้งได้เข้าเฝ้าโทรสอบถามความต้องการในเรื่องของการทำขาเทียมร้อยตรีต่วนอัมรันจึงไม่ลังเลที่จะตอบรับเพื่อดำเนินการทำขาเทียม
หวังมากตอนนั้นว่าจะกลับมาเดินได้อีกครั้งอยากจะเดินได้อยากจะไปไหนมาไหนได้ถ้าเดินได้ชีวิตจะดีขึ้นผมคิดแบบนั้นนะตอนนั้นนะคุณหมอบอกว่าตวนอยากเดินได้ไหมตวนอยากจะใส่ขาเทียมไหม แน่นอนครับรับเลยอยากใส่ขาเทียม แต่กระบวนการในการทำขาเทียม มันไม่ใช่เรื่องง่ายพูดง่ายแต่ทำมันยาก เริ่มที่จะพันต่อขาหมอก็สอนหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็สอนวิธีการพันต่อขาเพื่อจะให้ขาเนี่ยมันเข้ารูป การที่จะดัดกระดูกให้มันเข้ามาแบบนี้ มันเจ็บนะครับ มันเจ็บแล้วก็มันต้องทนอะ ต่อขานี่บวมเขียวตลอดเลยทนอยู่แบบนี้ครับปรากฏว่าทางที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเขาก็เลยไปส่งผมที่มูลนิธิขาเทียมของสมเด็จย่านะครับ ที่เชียงใหม่สิ่งที่สำคัญที่สุดการทรงตัวเนี่ยฝึกเดินผมต้องเกาะเขาเรียกว่าบาคู่หรือว่าราวเหล็กอะบาคู่ ผมเกาะบาคู่แล้วก็เตะขาเดินเหมือนกับหุ่นยนต์เลย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ผมอะ เดินได้แล้วก็ ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นใช้ชีวิต สะดวกขึ้นแต่มันไม่ใช่มันยากก็ผมไปทำประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งกับการฝึกอดทนในการทำขาเทียมบวมแล้วก็เอายามาถูมาใส่มาปวดมาอะไรอย่างเงี้ยผมกลับมาผอมขาเทียมทั้งสองข้างเรายืนแล้วถ่ายรูปด้วยนะมันคือความ มันเป็นรูปแห่งความภาคภูมิใจ รูปหนึ่งนะครับที่เป็น ถึงแม้ว่าเดินไม่ได้แต่เราก็เท่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยทำใจยอมรับความจริงว่าผมเดินไม่ได้ ผมอะถามว่าใจสู้หรือเปล่าแน่นอนผมสู้ แต่ร่างกายอะ มันไม่ได้จริงๆผมก็เลยต้องทำใจยอมรับ
แม้เรื่องราวการทำขาเทียมของต่วนอัมรันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะเลวร้ายไปเสียหมด เพราะยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ้าง นั่นก็คือการที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการรับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วย เหตุการณ์นี้เองสร้างความปลื้มปิติให้แก่ต่วนอัมรันเป็นอย่างมาก เพราะจะได้มีงานมีอาชีพเลี้ยงตัวเองอย่างที่ตั้งใจไว้
หลังจากนั้นไม่นานผมก็มาทำงานที่ มูลนิธิสายใยไทยนะครับก็คือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล2 ปีอะครับก็การทำงานของผมก็คือเข้ามาแรกๆก็คือทำแผนกผู้การระบายสีมันก็เป็นช่างฝีมือครับ เกี่ยวกับการวาด พวงมาลัยบนใบตองชิ้นงานที่เราทำออกมาเราทำด้วยใจอะครับคือ ศิลปะนี่มันเป็นอะไรที่แบบ มันกับเยียวยาชีวิตจิตใจเราอย่างหนึ่ง
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นที่ร้อยตรีต่วนอัมรันกูโซะได้รับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะและเรื่องราวของเขายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะและในช่วงหน้าเราจะมาติดตามชมชีวิตการทำงานของเขากันต่อพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน